HUAWEI Watch Fit 3 เปิดตัวแล้วค่ะ บอกเลยว่านี่น่าจะเป็นสมาร์ทวอชที่หลาย ๆ คนจับตามองแล้วอยากได้นะคะ เพราะว่าด้วยดีไซน์แล้วก็ฟีเจอร์ต่าง ๆ ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างครบเลย แบตอยู่ได้สูงสุด 10 วันเลยนะคะ เริ่มต้นแค่ 3,990 บาท เฮ้ย เห็นแล้วแบบว่านี่น่าจะเป็นสมาร์ทวอชที่ขายดีนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เฟื่องมารีวิวให้ฟังพร้อมกับตอบคำถามที่หลายคนสงสัยว่าเออ อันเนี้ยเอาไปใช้แล้วมันจะแบบเหมาะกับฉันไหมนะ ไปกันค่ะ
สำหรับใครที่สงสัยว่าลดาไม่ได้รีวิวโทรศัพท์ไม่ได้รีวิว gadget แล้วหรอ ยังรีวิวอยู่นะคะ อยู่ในช่อง LDA Review ใครยังไม่เคยดูฝากไปกด subscribe กันด้วยนะคะ
พูดถึงสินค้าของหัวเว่ยนะคะที่ขายดีในหมู่คนไทยเนี่ยไปคุยกับผู้บริหารเขามานะก็จะมี 2 อย่างก็คือนาฬิกาแล้วก็ตัวแท็บเล็ตนะคะ ซึ่งนาฬิการุ่นก่อนหน้านี้ก็แบบมีขายดีไปหลากหลายรุ่น อย่างรุ่นที่เป็นซีรีส์เดียวกับอันนี้ก็จะเป็น Watch Fit 2 นะคะ สังเกตว่าดีไซน์ในรุ่นใหม่นี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หน้าจอใหญ่ขึ้น รุ่นเดิมมันจะเป็นแบบเรียวๆ ยาวๆ เป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแต่อันนี้ก็จะค่อนข้างขยายมาให้จอเนี่ยเต็มตามากขึ้นดูสมมาตรขึ้น แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มากขึ้นนะคะ และที่เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างชัดๆเลยนะคะ ก็คือปุ่มตรงนี้ Digital Crown นะคะ หรือเรียกภาษาชาวบ้านว่าเม็ดมะยมนั่นเอง ซึ่งเม็ดมะยมเนี่ยเวลามันมาอยู่ใน Smart Watch มันก็ทำให้เราสามารถควบคุมแบบ scroll เลื่อนดูเมนูต่างๆ ได้ หรือว่าเวลาจะซูมเข้าไปก็ได้ความแบบ feel นาฬิกาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง หน้าจอของรุ่นนี้นะคะ แบนเรียบค่ะ ให้จอมาเป็น AMOLED Display นะคะ ก็กว้างกว่ารุ่นก่อนนะคะ อันนี้อยู่ที่ 1.82 นิ้ว แล้วก็สังเกตว่ามีอัตราส่วนของแบบหน้าจอกับขอบเนี่ยที่มันเต็มตามากขึ้นนะคะ ก็ยังไม่ได้แบบว่าขอบดำบางมากขนาดนั้น แต่ก็เป็นอัตราส่วนที่ไม่ได้รบกวนสายตาเรารู้สึกว่าใช้งานได้เพียงพอค่ะ ให้ความละเอียดหน้าจอมามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใช้งานจริงก็คือแบบโอเค รู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดเจน อาจจะแบบไม่ได้แบบโอ้โหจอชัดเหมือนแบบทีวีหรือว่าสมาร์ทวอชที่ราคาแบบหมื่นกว่าๆ up ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าได้จอมาขนาดนี้เพียงพอต่อการใช้งานในราคานี้แล้วนะคะ ถือว่าให้มาเยอะมากๆ เพิ่มความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,500 nits นะคะเผื่อใครเอาไปใช้กลางแจ้งก็จะสู้แสงได้มากขึ้นค่ะ ตัวเรือนนะคะ วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยบางลงอยู่ที่ 9.9 มิลเท่านั้นนะคะ รุ่นเดิมจะประมาณ 10 กว่านิดๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเรือนนี้เบามากๆ แบบน้ำหนักอยู่ที่ 26 กรัมเท่านั้น คือใส่ในชีวิตประจำวันแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ จริงๆ อยากจะแบบเปรียบเทียบกับอีกรุ่นหนึ่งที่ทางช่องเราก็ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นน้องใหม่ อันนี้เนี่ยเป็น Watch GT 4 นะคะ ซึ่งก็จะเป็น segment ที่มันพรีเมียมขึ้นมากว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า feel luxury ใส่แล้วมันดูแบบมีน้ำหนักอยู่ในมือหน่อย แต่อันเนี้ยคือภาพลักษณ์ดูสวยอยู่ แต่ว่าเบาเหมือนกับไม่ได้ใส่ ก็เป็นแบบว่าความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ราคาค่าตัวแค่นี้นะคะ แต่ว่ามี watch face มาให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้นาฬิกาก็เป็นเหมือนกับ accessory หนึ่ง นี่ก็เลือกได้หลากหลายรูปแบบกดไปปุ๊บเลือกได้นะคะ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะคะ ส่วนสายค่ะ เผื่อใครเป็นสายแบบแฟชั่นเช่นเดียวกัน สายมีให้เลือกด้วยกัน 3 รูปแบบนะคะ สายอันนี้เนี่ยเป็นสายหนังค่ะ ปัจจุบันมีแค่สีขาวสีเดียวนะคะ แต่เขาอาจจะแบบมีขาวแบบแอบ แทรกส้มเข้ามานิดนึงมีความแบบแอบมีความซ่าอยู่ข้างในนะคะ <laughs> อันนี้ราคาอยู่ที่ 4,990 บาท อาจจะเหมาะกับใส่มาทำงานใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ได้เหมาะไปใส่แบบว่าลุย activity มากสักเท่าไหร่ อีกแบบนึงนะคะจะเป็นสายไนลอนค่ะ อันนี้จุดเด่นเลยก็คือสะดวกเวลาถอดเวลาใส่เวลาปรับมันแบบฟึบแตะปั๊บเนี่ยง่ายๆนะคะ แล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบแต่งตัวแบบ sporty ขึ้นมาหน่อยไม่อยากจะมาเสียเวลาแบบใส่แบบนี้นะคะไนลอน 4,990 บาทเช่นเดียวกันกับสายสุดท้ายนะคะ อันนี้ราคาย่อมเยาที่สุดเป็นสายยางนะคะ ก็คือเอาไว้รดน้ำต้นไม้ล้อเล่น <laughs> เอาไว้ใส่แบบว่าทนน้ำทนเหงื่อได้ง่ายขึ้นมาหน่อย ราคาสายยางนะคะอยู่ที่ 3,990 บาทค่ะ หน้าตาดีไซน์อะไรผ่านไปนะคะ มาที่การใช้งานกันบ้างทำอะไรได้บ้างนะคะ นาฬิกา Huawei Watch Fit 3 อันนี้เนี่ยสามารถใช้งานทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Huawei Health นะคะ ซึ่งสามารถจับคู่กับโทรศัพท์มือถือได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ใครที่ใช้สมาร์ทโฟน Huawei แล้วก็ iOS อยู่แล้วเนี่ยสามารถดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันได้โดยตรง Huawei Health แต่ว่าถ้าใครใช้ Android นะคะก็สามารถที่จะโหลดผ่าน APK ได้ก็คือสแกนตรงบริเวณข้างกล่องตรงนี้ แล้วก็โหลดมาใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะแอบกระซิบว่ามันใช้ได้กับระบบปฏิบัติการทั้ง 2 อย่างก็จริงนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่อาจจะมีบางอย่างที่มี detail แตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟัง แต่ถ้าให้พูดภาพรวมเลยนะคะ Huawei Watch Fit 3 ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับยกฟีเจอร์ข้างในของตัว GT4 ซึ่งเป็นตัว Smart Watch ที่พรีเมียมกว่าเข้ามาอยู่ในนี้ ดังนั้นฟีเจอร์หลักๆ มาครบมาแน่นค่ะอย่างโหมดออกกำลังกายนะคะ ก็มีให้เลือก100กว่าอย่างเลย ไม่ว่าเราจะแบบเล่นกีฬาแบบไหนจะหนักจะเบาวิ่งปั่นจักรยานตีกอล์ฟตีเทนนิสตีปิงปองหรือจะไปเล่นสกีหรือกระทั่ง e-sport เนี่ยเขาก็ยังมีโหมดให้เรา track เลยนะคะ มาให้เยอะจริงๆ เต็มจริงๆค่ะ และสำหรับใครที่สงสัยว่ารุ่นนี้มี GPS ไหม บอกเลยว่ามีค่ะ ถ้าใครเป็นสายแบบวิ่งปั่นจักรยานแล้วอาจจะอยาก track เส้นทางของการออกกำลังกายของตัวเองเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถ track ได้นะคะ บอกเส้นทางแล้วก็ความแบบน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเขาทำเป็นเส้นทางให้เราด้วยเป็นแอนิเมชันขึ้นมาแอบแบบเฮ้ยอันนี้ก็คือให้มาด้วย ถ้าใครเป็นสายที่ adventure หน่อยเนี่ยอยากจะไปเดินตามป่าเขาน้ำตกแล้วแบบกลัวจะหลงทาง นาฬิกานี้นะคะ สามารถให้เรา backtrack กลับไปตามรอยเดิมที่เราผ่านมาได้ด้วยอุ่นใจเป็นหนึ่งระดับค่ะ ซึ่ง GPS ในรุ่นนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แม่นยำเท่ากับในตัว GT4 แต่ว่าจากที่ไปลองใช้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง track ได้แม่นยำพอสมควรค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะรักสุขภาพเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ มีโหมด track การออกกำลังกายแล้วใช่ปะถ้าใครแบบไม่รู้จะออกไง นี่ค่ะเขามีคอร์สให้เราเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ฟรีคอร์สออกกำลังกายมีเยอะมาก 200 กว่าคอร์ส อยากจะออกกำลังกายอะไรเรียนกับเทรนเนอร์ออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไป subscribe แอปต่างๆเพิ่มสำหรับใครที่ไม่ได้สปอร์ตมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทุกคนขอยืนยันว่าทุกคนต้องแคร์เรื่องสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ นาฬิกาเรือนนี้นะคะ ก็คือสามารถวัดค่าต่างๆ ที่แบบเกี่ยวกับสุขภาพของเราได้ ทั้งการวัดค่าออกซิเจนในเลือด วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ได้รับการอัปเกรดให้แม่นยำยิ่งขึ้น แล้วก็วัดได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ที่เหมาะกับคนทำงานมากๆนะคะ ก็คือฟีเจอร์การวัดความเครียดค่ะ เขาก็จะวัดให้เราเรื่อยๆทุกๆชั่วโมงนะคะ อันไหนที่แบบว่าช่วงนี้เธอเครียดมากไปแล้วแต่บางทีคนเราไม่รู้ตัวนะ หลายครั้งแบบลืมหายใจ ลืมแบบว่าเฮ้ยมัน tense มากแล้ว นาฬิกาบอกเราค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นเรื่องซีเรียสนะคะนั่นก็คือการนอนคุณภาพของการนอนเนี่ยสำคัญว่าเราจะแบบกระปรี้กระเปร่าไหมวันรุ่งขึ้นอารมณ์ดีไหมอะไรอย่างงี้ อันนี้เนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงขึ้นมานะคะ หัวเว่ย True Sleep 4.0 นะคะคือทำยังไงคือเขาก็จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจระดับออกซิเจนในเลือด แล้วก็ตรวจจับการหายใจของเรานะคะ ซึ่งข้อมูลทั้ง 3 อย่างเนี่ยเขาก็จะมาวิเคราะห์ควบคู่กันกับข้อมูลสรีระส่วนบุคคลของเรามาให้เราเห็นเป็นกราฟเลยนะว่า Deep Sleep อยู่ช่วงไหนนะคะแล้วก็แบบจากการนอนทั้งหมดของเราเนี่ยคุณนอนน้อยเกินไปนะครับอันนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือว่าโอเคแล้ว ได้ข้อมูลต่างๆมาแล้วก็ไม่ได้จบไปนะคะเขายังมีคำแนะนำต่อให้เราด้วยว่าจากคุณภาพการนอนของเราเนี่ยเขาแนะนำยังไง เช่นแบบอย่ากินมื้อเย็นดึกค่ะจะทำให้เรานอนหลับสนิทสบายได้ดีขึ้น และสำหรับสาวๆนะคะหนึ่งในเรื่องที่ต้อง track และเป็นเรื่องสำคัญก็คือรอบเดือนของเรา อย่างในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีการแสดงผลบนปฏิทินที่ดูได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะคะ ก็เห็นเลยว่าโอเค period เราวันไหนปุ๊บปุ๊บเอ้ยมันใกล้จะรอบใหม่หรือยังก็เป็นผู้ช่วยของเราใช้ฟรีควบคู่กับอันนี้อีกแล้วไม่ต้องแบบเสียตังค์ subscribe ให้แบบแอปอื่นเพิ่มนะคะ ทีนี้มาช่วงตอบคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยนะคะ frequently asked question นั่นเองนะคะ ทางทีมงานของเราเนี่ยก็ได้ไป research มานะคะ ว่าคนสงสัยเรื่องอะไรบ้างคำถามแรกก็คือ เราสามารถดูการแจ้งเตือนต่าง ๆ ได้หรือไม่คำตอบก็คือดูได้ค่ะ แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ ระหว่าง iOS แล้วก็ Android ถ้าเป็น Android เนี่ยได้เปรียบกว่านิดนึง ก็คือดูปุ๊บ สามารถ quick reply ตอบกลับในนี้ได้เป็นอีโมจิเป็นอะไรไปได้เลย ส่วน iOS ก็คือดูได้อย่างเดียวต้องไปตอบต่อในมือถือนะคะคำถามที่ 2 ค่ะ โทรออกได้ไหมคำตอบคือโทรได้ค่ะ แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็คือเวลาเราจะโทรหาใครเนี่ย เราต้องไป add เบอร์ของคนคนนั้นเข้าไปใน favorite ในแอป Huawei Health ก่อนนะคะ จึงจะสามารถโทรได้นั่นเอง โทรออกได้แล้วรับสายได้ไหมคำตอบก็คือได้ค่ะ แต่ก็มีแต่นิดนึงนะคะ <laughs> ก็คือถ้าเป็น cellular แบบโทรมาปกติเข้าเบอร์โทรศัพท์อะรับสายได้คุยได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android จากที่คุยคุณภาพเสียงก็คือไม่ได้ถึงกับโอ้โหดีเลิศแต่ก็คือชัดเจนดีนะคะ คุยได้ปกติ แต่อีกหนึ่งแอปยอดฮิตที่เราใช้โทรศัพท์กันก็คือ Line ค่ะ มีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็คือถ้ามีคนโทร Line มาใน iOS นะคะ เราสามารถที่จะรับสายได้ แต่เขาไม่แสดงค่ะว่าใครโทรมาจะขึ้นเป็น unknown นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Android อันนี้เขาจะขึ้นมาบอกว่า อ๋อ เพื่อนชื่อนี้ชื่อนี้โทรมา แต่ไม่สามารถรับสาย Line Call นะคะ ผ่านทาง Watch Fit 3 อันนี้ได้ค่ะคำถามถัดมาค่ะ โหลดแอปเข้าไปใน Smartwatch ตัวนี้ได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะคะ iOS โหลดเพิ่มไม่ได้ แต่ว่าใน Android เนี่ยเขาก็จะสามารถมีแอปให้เราโหลดเพิ่มได้เลยจากในแบบ Huawei Health อันนั้นแหละ เขาก็จะมีแอป Gallery นะคะ อยากจะจิ้มเอาแอปอะไรเข้ามากระทั่งแบบเราสามารถโหลดเกมเข้ามาใน Smartwatch ราคาเท่านี้ได้แล้วค่ะทุกคน ถัดมาค่ะ สามารถเพิ่มเพลงเข้ามาเก็บใน Huawei Watch Fit 3 อันนี้ได้หรือไม่คำตอบก็คือได้ค่ะ เฉพาะ Android เหมือนเดิม ก็คือสามารถแบบอยู่ในนี้แล้วก็เล่นเพลงจากในนี้ได้เลยผ่านลำโพงอันนี้นะคะฟึบฟึบฟึบแต่ว่าถ้าเป็น iOS เนี่ยก็คืออันนี้จะมีหน้าที่แบบควบคุมเพลงจาก Music Streaming เท่านั้น จะเล่นจะหยุดเพลงเพลงก่อนหน้าเพลงถัดไปอะไรเงี้ยควบคุมผ่านอันนี้ได้ แต่ก็มีแบบความเก๋นิดนึง ถ้าใครใช้โทรศัพท์ 2 เครื่องมีทั้ง Android แล้วก็ iOS เนี่ยถ้าเราแบบเพิ่มเพลงจาก Android เข้าไปก่อนปุ๊บมันเหมือนแบบเพิ่มเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็สามารถใช้นาฬิกาเนี้ย pair กับตัว iOS แล้วก็ยังมีเพลงอยู่ในนี้ต่อได้เช่นเคยค่ะ อีกอันนึงที่แบบอันนี้ถูกจริตเฟื่องมาก เพิ่มบัตรผ่านประตูเข้าไปในนาฬิกาอันนี้ได้หรือไม่คำตอบก็คือได้ค่ะ อันนี้คือแบบสะดวกมากได้ลองใช้งานจริงแล้วนะคะดิฉันเป็นคนลืมบัตรตลอดเวลา อย่างเช่นนี่คือบัตรเข้าออฟฟิศ คือสามารถที่จะใส่ข้อมูลบัตรนะคะ เข้ามาอยู่ในนาฬิกาอันนี้ได้ แล้วก็คือใช้นาฬิกานี้ในการแตะผ่านได้เลย เพราะอันนี้เขามี NFC มาให้เราแล้วค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเพิ่มได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบเพิ่มจาก Android มาเก็บไว้ก่อน แล้วเปลี่ยนไป pair กับ iOS ก็ยังอยู่เช่นเดียวกัน อันนี้แบบสะดวกเลยเหมาะกับฉันมากแปะแปะแปะคำถามต่อไปกันน้ำได้หรือไม่คำตอบก็คือกันได้ค่ะ จะเปิดน้ำใส่หรือว่ามีน้ำกระเด็นใส่เนี่ยก็คือเอาอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานการกันน้ำอันนี้จะเป็นอันที่แบบเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ในศัพท์ของวงการ IT นะคะ ก็จะเป็นมาตรฐาน 5 ATM ปกติมันจะเป็น IP 67 68 อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เนี้ย 5 ATM มันหมายถึงว่าสามารถทนแรงดันน้ำได้ที่ระดับความลึก 50 เมตร ทนแรงดันน้ำไม่ได้หมายความว่าสามารถเข้าไปดำ 50 เมตรได้ เพราะว่าการดำมันก็จะมีfactor อื่นๆใช่ปะดังนั้นก็คือแค่ว่าน้ำหกใส่หรืออะไรนิดๆหน่อยๆยังพอไหว แต่ก็ไม่แนะนำให้ไปใส่แบบเป็นกีฬา extreme sport ดำน้ำเจ็ตสกีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แนะนำเป็นพิเศษค่ะคำถามสุดท้ายซึ่งเป็นคำถามสำคัญสำหรับหลาย ๆ คนที่จะซื้อสมาร์ทวอชเลยนะคะ นั่นก็คือแบตเตอรี่อยู่ได้นานแค่ไหน มันเป็นจุดขายสำหรับหัวเว่ยมาโดยตลอดนะคะ นั่นก็คือแบตเตอรี่ที่อยู่ทนยาวนาน ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ได้นานสูงสุด 10 วัน หรือว่าถ้าเปิดเป็นแบบ always on display เนี่ยก็คือจะอยู่ได้ 7 วัน ก็ถือว่าเยอะมาก ๆ นะคะ ค่อนข้างอึดเลยไม่ต้องมาแบบว่าชาร์จทุกวัน แต่ว่าก็มีอยู่หนึ่งก็คือภายใต้การที่แบบแบตอยู่อึดอยู่นาน การชาร์จเขามีความแบบว่าแปลกๆ ไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่ คือเขายังไม่ได้รองรับการชาร์จไร้สายแบบ standard โดยทั่วไป แต่ที่ชาร์จเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ หัวชาร์จเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็คือต้องแปะไปกับฝั่งที่ชาร์จตรงนี้ให้มันพอดี ซึ่งข้อสังเกตนิดนึงก็คือเราต้องแปะที่ชาร์จเนี้ยให้มันถูกฝั่งอะถูกฝั่งปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้ามันผิดฝั่งอะมันจะเป็นแบบขั้วแม่เหล็กที่มันผลักออกอะมันก็จะชาร์จไม่ได้ ก็คือต้องมีแบบสตินิดนึงในการชาร์จนะคะ ว่าด้านไหนด้านไหนอะไรเงี้ย ทวนราคาค่าตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นสายที่ทำจากยางเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาท แต่ถ้าเป็นสายหนังแบบนี้หรือว่าเป็นสายไนลอนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4,990 บาท เขามีของแถมให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือหูฟังไร้สายจากหัวเว่ยค่ะ หัวเว่ย FreeBuds SE 2 นะคะ ราคา 1,499 บาท เธอ แล้วก็จริงๆอ่ะ อันนี้insight ก็คือคนส่วนใหญ่จะไปช้อปปิ้งในแอป e-commerce ต่างๆ ใช่ปะซึ่งในแอป e-commerce นั้นอ่ะ ก็จะมีโค้ดส่วนลดคูปองสนับสนุนขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าจะไปจบราคาที่แบบได้ถูกที่สุดกันที่เท่าไหร่ ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะสำหรับสาวกหัวเว่ยทั้งหลาย ซึ่งจากทั้งหมดที่ได้บอกไปนะคะเฟื่องก็รู้สึกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าทำไมเฟื่องรู้สึกว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ฟีเจอร์มาครบแบบนี้ชาร์จทีนึงอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็คนที่แบบอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีสมาร์ทวอชเป็นของตัวเองมาก่อน หรือว่าอยากจะเริ่มมีสมาร์ทวอชที่ได้แบบฟีเจอร์มันครบๆแต่ราคาสบายกระเป๋านะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าจับตามองมากๆ โอเค ประสบการณ์การใช้งานระหว่าง iOS กับ Android อย่างที่บอกไปแต่ละข้อเนาะมันก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง Android นะคะอาจจะยุ่งยากกว่านิดหน่อยตอนที่แบบต้องโหลดแอป Huawei Health ผ่าน APK แต่นอกนั้นก็คือประสบการณ์การใช้งานเนี่ยทำได้หลายอย่างมากๆ ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอยู่แล้ว หรือสำหรับคนที่ใช้ iOS เองก็ตามนะคะ จริงๆเฟื่องก็รู้สึกว่าด้วย Smart Watch ราคาแค่นี้เองอะเราจะใช้เป็นแบบอุปกรณ์ในการ track สุขภาพของเรา track การออกกำลังกายของเรา เราไว้ดู notification แบบที่ไม่ต้องแบบว่ายกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทุกครั้ง แต่ยัง stay connected เวลาขับรถเวลาแบบใช้ชีวิตประจำวันอะก็ถือว่าน่าลงทุนเหมือนกัน <laughs> คือมันแบบดีไปสำหรับ user ทุก ๆ อย่างเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ ตามแอปพลิเคชัน e-commerce กระซิบเลยน่าจะถูกที่สุดนะคะ เดี๋ยวเฟื่องก็จะมีไปไลฟ์กับแพลตฟอร์มหนึ่งด้วยนะคะ ก็ลองติดตามกันด้วยนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยากใช้อยากอะไรยังไง คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ ป้ายยากันต่อไปได้นะคะ เราเสียเงินแล้วเพื่อนก็ต้องเสียเงินไปกับเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ